The light is as loud as as many ambulances as it takes to
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Number eight SNAP ครับผม วันนี้อยู่กันในช่วง Car Story อีกแล้วครับ วันนี้ครับผมจะยกมาพูดนะครับในช่วง Car Story เนี่ยจะยกรถยนต์หนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรถที่ยอดนิยมเลยทีเดียว ก็คือ Toyota Vios นั่นเองครับ เคยมีคนตั้งคำถามนะครับว่าจุดเด่นของเจ้า Toyota Vios เนี่ยคืออะไรทำไมทำให้รถรุ่นนี้ขายดีที่สุดในประเทศนะครับ มาครับ เราไปหาคำตอบแล้วไปดูกันเลยว่าเจ้า Toyota Vios เนี่ยทำไมมันถึงขายดีแล้วมันมีดีที่อะไรครับ ไปลุยกันเลยครับ มาครับเรามาเข้าเรื่องกันครับ เจ้า Toyota Vios นะครับเป็นรถยนต์ที่มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ขนาดเล็กๆกำลังเหมาะกับการใช้งานครับ Toyota Vios นะครับเป็นรถยนต์ที่มียอดขายดีที่สุดในประเทศมาหลายปีติดกันมากๆนะครับ ถ้าใครได้ดูข่าวสารนะครับในแวดวงยานยนต์เนี่ยเจ้า Vios เนี่ยติดโผอยู่ตลอดนะครับ เป็นรถที่ผู้คนพูดถึงตลอดแล้วก็ขายดีได้มากๆเลยนะครับ เป็นรถที่นิยมสุดๆเลยอ่ะเรามาดูปัจจัยกันครับว่าทำไมเจ้า Toyota Vios มันถึงได้ขายดีขนาดนี้นะครับ ปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ขอพูดถึงเรื่องยี่ห้อก่อนครับ ยี่ห้อหรือว่าแบรนด์นั่นเองครับ แบรนด์ Toyota เนี่ยเขามีมานานมากนะครับคำคำเดียวนะครับที่บอกตรงนี้เลยว่ามันทำให้ชนะใจผู้คนก็คือแบรนด์ Toyota นะครับเขาสร้างสมผลงานมานานแสนนานนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อเลยในด้านความคุ้มค่านะครับ ไม่ว่าจะซื้อมาใช้งานนะครับ หรือว่าซื้อไปขายต่อเนี่ยทุกอย่างมันคุ้มค่าจริงๆนะครับ ราคาก็แทบจะไม่ตกเอาซะเลย รวมไปถึงรถขนส่งสาธารณะนะครับ อย่างแท็กซี่เนี่ยก็ยังเลือกใช้แบรนด์อย่าง Toyota นะครับ เมื่อพูดไปถึงขนส่งสาธารณะแล้วนะครับ อย่างรถแท็กซี่เนี่ยถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ คนเขาคิดกันง่ายๆเลยครับอ่ะแท็กซี่นะครับถูกใช้งานหนักขนาดนี้ วิ่งรับผู้โดยสารทุกวันทั้งวันนะครับ เรียกว่าบางคันเนี่ยควบกะกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแทบไม่ดับเครื่องเลย เรียกได้ว่าเจ้ารถเหล่านี้เนี่ยมันต้องถึกทนอึดสุดๆเลยนะครับ เพราะถูกใช้งานควงหนักขนาดนี้ มันยังทำได้ดีขนาดนี้ มันเลยเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์โตโยต้ามันน่าไว้ใจนะครับ มันสามารถใช้งานอย่างหนักหน่วงนะครับ ของพวกนี้ครับไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยฟุกๆนะครับ เขาสะสมประสบการณ์นะครับมานานแสนนานนะสำหรับแบรนด์โตโยต้านะครับ ปัจจัยข้อที่สองครับที่พูดไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องราคานะครับ ถามว่าราคาของแบรนด์โตโยต้านะครับ อย่าง Vios เนี่ยมีราคาเปิดตัวที่เรียกได้ว่าไม่สูงเลยนะครับ ในรุ่นล่างๆเนี่ยราคาเรียกได้ว่าดีๆเลยราคาเบาๆเลยเรียกแบบนี้แล้วกันครับ ราคาไม่แพงไม่พอนะครับ รถเนี่ยพอเราใช้งานไปสักระยะนะครับ สมมุติใช้งานผ่านไป สี่ถึงห้า ปีรู้สึกว่า เอ๊ะ อยากเปลี่ยนรุ่นแล้ว อยากขายรถแล้ว เราเอา Toyota Vios ไปขายนะครับ ไม่ว่าจะทำการโพสต์ขายเอง หรือว่าจะนำไปขายกับเต็นท์รถนะครับ ทุกที่นะครับ พร้อมจะรับซื้อ Toyota Vios ทันทีนะครับ เพราะเป็นรถที่ทำกำไรได้ดีนะครับ แล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องครับ หลายๆคนชอบเลยตรงข้อนี้นะครับ เทียบกับบางแบรนด์นะครับ รถมือสองเนี่ย เต็นท์บางเต็นท์แทบจะไม่รับเลยนะครับ แต่ว่า Vios เนี่ย รับประกันได้เลยว่าเต็นท์เนี่ยอ้าแขนรับเลยนะครับ ต่อให้เป็น Vios ใน generation แรกนะครับ นี่ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ละ เต็นท์ก็ยังพร้อมจะรับซื้ออยู่นะครับ เพราะเจ้ารถรุ่นนี้เนี่ยมันขายดีจริงๆนะครับ ผู้คนเนี่ยชอบมันมากๆครับ ปัจจัยข้อที่สามนะครับ ข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับ เวลาเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ย มักจะมา search ชื่อรถนะครับ ตามด้วยเว็บไซต์พันทิปนะครับ หรือเข้าไปในเว็บบอร์ดต่างๆที่เขาพูดคุยกัน รวมไปถึงกลุ่มบน Facebook นะครับ ต้องบอกว่า feedback ของ Toyota Vios นะครับ มันทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ผู้คนถามถึงปัญหากันไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะครับ ปัญหามันก็มีบ้าง แต่เรื่องดีๆของมันมีเยอะมากกว่าข้อเสียครับ ผู้คนพูดคุยถึงมันในแง่ที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ที่ชอบรถซิ่ง เจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ ที่เรียกได้ว่าแรงเลยนะครับ เรียกได้ว่าอย่างตัวเก่าๆเนี่ย เริ่มจาก Vios ตัวแรกเลย รหัส หนึ่ง เอ็น แซด ของเขาเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แรงจริงๆครับ เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งแบรนด์อื่นๆนะครับ เจ้า Vios เนี่ย มันวิ่งกว่าชาวบ้านเขาจริงๆนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องลองถามผู้ใช้งานดูนะครับ อ่า อีกหนึ่งปัจจัยครับในเรื่องของอะไหล่และการ service นะครับ Toyota นะครับเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะ mass มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอู่นะครับที่เขารับซ่อม Toyota เนี่ยมีเยอะเหมือนดอกเห็ดนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับอู่ซ่อม Honda นี่แหละครับ เราจะเห็นอู่ซ่อม Toyota เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ มันทำให้เราสามารถเอาเจ้า Vios เนี่ยเข้าไป service ที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอู่ทั่วๆไปนะครับ หรือจะเป็นศูนย์บริการ service ของทางแบรนด์เขาเอง เราก็นำเข้าไป service ได้นะครับ อะไหล่ก็มีให้เลือกซื้อมากมายนะครับ ทั้งอะไหล่ข้างนอกนะครับ อะไหล่จากศูนย์ อะไหล่จากเซียงกงนะครับ มันมีเยอะจริงๆนะครับ มันเลยไม่แปลกเลยนะครับ ที่มันจะเป็นรถที่ยอดนิยมขนาดนี้นะครับอ่ะวันนี้ผมก็มาพูดถึงแต่ข้อดีของมันล้วนๆนะครับ รถทุกรุ่นมันมีปัญหาและมีข้อเสียนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ แต่วันนี้ก็คือมาพูดไขข้อข้องใจครับว่าทำไมเจ้า Toyota Vios เนี่ยมันถึงเป็นรถที่ขายดีถล่มทลายติดอันดับมาหลายปีซ้อนขนาดนี้นะครับ ก็อย่างที่สรุปไปทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านราคานะครับ ความแข็งแกร่งของแบรนด์ที่เขาสร้างมานานแสนนานนะครับ แล้วก็ปัจจัยต่างๆเกี่ยวกับการที่คนพูดถึงบนโลกออนไลน์ด้วยนะครับ มันมีเรื่องที่ดีพูดให้ฟังเยอะกว่าเรื่องที่เสียนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้ตัดสินใจในการซื้อได้นะครับอ่ะหวังว่าทุกคนจะได้สาระไปบ้างนะครับ เกี่ยวกับเจ้า Toyota Vios นะครับ ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ลองมาแชร์กันดูครับว่ามันเป็นยังไง มันดีจริงไหม มันทนจริงไหม หรือว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับ ที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้เนี่ย ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ เวลาใครผ่านเข้ามาดูเข้ามาอ่านเนี่ย จะได้เอาไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจว่าจะซื้อเจ้า Vios มาใช้ดีหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนนะครับ ถ้าคุณถูกใจฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ